บทวิเคราะห์แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของ USDJPY สกุลเงิน ยู เจ นั้น ตลาดเป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้น เราจะให้ความสำคัญกับโซนแนวรับ swing low โซนแนวรับนั้นจะอยู่ที่ราคา หนึ่งสี่หนึ่งจุดเจ็ดห้า ถึง หนึ่งสี่สองจุดเจ็ดแปด กลยุทธ์ในการซื้อขายนั้นรอสัญญาณลงมาทดสอบที่โซนแนวรับ swing low เมื่อราคาลงมาทดสอบที่โซนแนวรับ swing low รอสัญญาณกลับตัวแท่งเทียน พี เอ buy ที่โซนแนวรับ swing low เมื่อมีสัญญาณแท่งเทียนกลับตัว พี เอ buy ที่โซนแนวรับ swing low นั้นเราจะ buy กลับขึ้นไป เก็บ ที พี ที่ราคา หนึ่งสี่สี่จุดสี่ศูนย์เจ็ด ที พี ที่สองนั้นอยู่ที่ราคา หนึ่งสี่ห้าจุดสองหนึ่งหนึ่ง Stop Loss อยู่ที่ราคา หนึ่งสี่หนึ่งจุดห้าหนึ่งแปด ชุดนี้เป็นแผนเทรดฝั่ง buy ในโซนแนวรับ swing low ของคู่สกุลเงิน USDJPY